ดีค่ะ มื้อนี้ช่องสงกรานต์จะพามาตามแนวทางของพอย่นนะคะ พอย่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นเคยได้เลขถูกหลายงวดอยู่ค่ะบ้านนี้ก็เลยได้ยินพอเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วเนาะค่ะก็เลยอยากมาตามแนวทางพอแต่ว่าทางช่องเฮาก็บ่ทันได้เคยมาตามเพิ่นดอกค่ะ งวดนี้งวดแรกนะคะกะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ขันบ่ถูกบ่หยังกะอย่าสว่าให้กันนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ มักกะจัดขัดกะพานนะคะ
บวช บวช
กะ
บวชมาโดนแล้วอะ
จ้ากะไปตามเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะพ่อโยน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ จับแบบนี้จ้าพอเอา พอถูกมาจากงวดแล้วค่ะเลขนี่
ผมใครซื้อผมให้ลูกซื้อให้ตัวครับ
อ๋อจ้ะ
ถืองวดก้อนนี่
ยับเข้าใกล้ๆนี่
เจ็ด เจ็ดแปดเก้าผมถือครับ
งวดก่อนเจ็ดแปดเก้าบ่
ครับ ที่ถือเต็มๆเลยสามตัวครับ
อืม อืม
ผมเลยเอาเงินไปซื้อเหล้า
อืม
เลยจงเงินไปซื้อเลขให้หน่อยบาท
อืม เจ็ดแปดเก้า
อันเลขสองตัวมันถืออยู่หรอกครับ
จ้า เพราะว่าเราต้องซื้อซับไปซับมาอยู่แล้ว
ครับ ครับแต่ผมมันมีแต่ซื้อเลขสามตัวครับ
โอ
ผมมัน
อืม
้
ถือเลยครับ เรื่องสามตัวเจ็ดแปดเก้างวดก้อนนี่ครับ อันสี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสี่สี่เก้าเคยถืออยู่ครับ
อืม
กับลูกสาวเคยถืออยู่ครับ
อืม
แต่ผมบ่ใครซื้อเลขไม่ได้ให้ลูกซื้อให้
จ้า
แล้วก็ก็เลขก็ถืออยู่ดอกครับ
อืม
พอพอถือกบ่งวดว่างหันถือกหลายปานใดค่ะ
ถือ หมดว่างั้น
จ้า
บ่นั้นบ่ได้ซื้อแต่ว่าก็คิดเขาในนามของเจ้าของอยู่นะ
อืม
จ้า
แต่ว่าเลยบ่ซื้อเพราะบ่มีเงิน
ก็ถือ
อืม
บ่มีเงิน
ให้ลูกสาวซื้อ
อืม
ลูกสาวซื้อบ่ค่ะที่นี่บัดนี้
ลูกสาวบ่ได้ซื้อให้ครับงวดว่างั้น้
โอ
ครับ
ลูกสาวก็บ่ได้ซื้อ
เจ้าของได้ไปซื้อเหล้า
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
เจ้าของได้ไปซื้อเหล้า
<laughs>
จงกันไปซื้อเหล้าครับ
เออ
บ่ซื้อเลขกันถืออยู่อันนี้ซื้อก็ถืออยู่แต่เลยห่วงเหล้าได้ไปซื้อเหล้า
คันแม่น เออ คันแม่นซื้อกลับไปกลับมาเนาะ
อืม
ครับ
พ่อเนาะ มันก็อาจจะเจ็ดเก้าพอดีเนาะ
ก็สิเพาะมัน
งวดนี้ก็789ครับ
ของพ่อ หือ
789
789เลขล่างก็07ครับ
โอ้ งวดนี้บ่พ่อ
ครับ
งวดนี้โตโตเก่าที่พ่อเว้าบ่นี่ หรือว่าจั่งใดมันเป็นโตเก่างวด
ตัวนี้มันมันของรอบของมันครับ รอบของมันที่ออกมา
เป็นเลข
เจ็ดแปดเก้าเลขบนครับ
เป็นเลขฝันบ่
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเลขล่างครับ
อืม
เจ็ดเอ่อเก้าสี่เก้าสี่สี่เก้าครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเจ็ดแปดเก้า
ครับ ครับ
แล้วก็ศูนย์เจ็ดว่าติ
ศูนย์เจ็ดล่างครับ
ศูนย์เจ็ดล่าง
ศูนย์เจ็ดนี่เป็นลางเนาะ
ครับ
ศูนย์เจ็ด เน้นลางเลยบ่ค่ะศูนย์เจ็ดนี่
ครับ ครับ
เจ็ดแปดเก้า
ครับบน
แล้วก็ตัวใดอีกก็พอว่า
แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ครับ
สี่เก้าเก้าสี่
อืมโอเค
เป็นล่างบนครับ
อันนี้เป็นลางบนเนาะค่ะสี่เก้าเก้าสี่นี่เนาะ
ครับ
สี่เกา
เท่านั้นเลข้ผมบ่หลายเด้อครับ
สี่เก้าเก้าสี่ให้เพิ่นกลับเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
อืม
อันนี้เฮาก็สิแยก
เพราะ
คนใส่ลังมัน
ออกมา
ครับ
ใส่ลัง
พอผม
แปดเก้า
บ่หลายตัวนะครับ
เจ็ดแปดนะคะ
ครับ
อันนี้คือเฮาจับให้
ครับ
แล้วก็สี่เก้า
ครับเก้าสี่สี่เก้า
จ้าให้เพิ่นกลับเอาเด้อค่ะเด้อ
แล้วแต่ซื้อเท่านั้นครับ ซื้อตัวละสิบบาทเท่านั้นอย่าไปซื้อหลาย
อืมอืม
ซื้อลอตเตอรี่เอาค่ะ
ผม
ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอานะคะ
ผมไม่ได้ ครับ
อืม
ซื้อผมผมซื้อจงว่าสิซื้อแล้วนะผม
จ้าอ้าวบัดนี้ล่ะสิได้ฮอดสิได้หลายกวดอยู่ดอกคันถือกงวดนี้
อันนี้สวัสดีครับ ครับครับครับถือหรอครับ
เออ อันนี้สี่เก้าเนาะค่ะเนาะเก้าให้เก้าสี่กลับให้เพิ่นเลยกันนะ
อืมติดมันนี่
ครับ
อ่า อันนี้เฮาก็แยกแยะออกมาตัวนี้ ก็จะเป็นเจ็ดเก้านำเด้อค่ะนี่เด้อเพราะว่าอยู่ในเลขสามตัวนะคะเทียนมาอีกเนาะค่ะเนาะเทียนมาอีก
ครับ ถ้าผมว่าเนาะคันอยากซื้อหลายตัวลอง CC เบิ่งกันนะครับ CC
สี่สี่นำอีกบ่ค่ะ
ครับ เป็น
มันจะหลายตัวบ่หรือจังใดซีซีนี่มาจากไสค่ะซีซี
CC เบิ่งแหนะครับ CC นี่
มักแม่นบ่ค่ะหรือจังใด
ครับผมก็บ่มักดอกแต่ว่าเบิ่งแหน่หามันถือจัก
โอ้หาอาไว้เนาะเลขตองเนาะ
ครับครับครับ ครับ
อันใดก็บ่แน่บ่นอนคือวานล่ะ
เอาตัวนี้นี่บ่ครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวเน้นคือผม789ครับ ตัวเน้น
ตัวนิ่นเจ็ดแปดเก้าเลย
ครับ เน้น
อ๋อ
เลยผม 789มักจ้อย
อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ครับ
ปากกาแดงค่ะ
เน้นคือ789ผม มักซ้ำ
พอมักคือเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะ
ครับสามตัวเต็มๆผมมักนะ
โอ้สามตัว
ครับ
เอาค่ะ มาให้พอเด้อค่ะ มาตามงวดนี้งวดแรก
มาแท้ๆครับ มาแท้ๆล่ะครับ เขาก็คัก789
อืมผมเก็บแล้วไม่ไหม
จ้า
ครับครับ
กะ ขอสรุปเลขพอนะคะเลขพอเพิ่นกะ เป็นจังซี่นะคะ เพิ่นได้ฝันบ่พอนี่ได้ฝันบ่หรือเลขมาจังไดคะพอ
ผมฝันแน่ครับ เลขผมผมเคยเข้าครับ
อ๋อ มันเคยเข้าพอเคยเฮ็ดเอาบ่จังใด
ครับ แม่นครับเพราะเลขผมเพราะผมบวช
อ๋อ
ครับเพราะเจ็ดแปดเก้ามันเคยรอบของรอบของมันครับ
อ๋อ
มันเป็นรอบตัว
จ้ะจ้ะ
ครับ เป็นรอบก็ผมมัก มัก
ค่ะ
ครับ
มักเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเอาก็จะสรุปเนาะค่ะ
ครับ ครับ
พอก็ให้
มั่นใจเลยครับ ผมเจ็ดแปดเก้าเลขบนสามตัวเต็มๆนะครับ
พอมั่นใจค่ะพี่น้องเจ็ดแปดเก้าลองพิจารณาลองเบิ่งค่ะ
ครับ
แล้วก็มีสี่เก้าเก้าสี่นี่คือกลับให้เลยเนาะค่ะ แล้วก็สี่สี่นะคะ
ครับ
เลขล่างนี่คือฟันธงศูนย์เจ็ดบ่พอ
ครับ ฟันทุ่งครับศูนย์เจ็ดครับ
ฟันธงศูนย์เจ็ดนะคะโชคโชคมันมานน้ำพอนะคะ
ครับ
งวดนี้ก็ได้
ครับ
มางวดแรกก็ขอให้โชคให้หมานน้ำกันนะคะ ขอให้พออวยพรแน่ค่ะ
ครับผม ขอให้โชคดีทุกที่นั่นนะครับผมรวยนำเด้อครับ
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ให้ผู้ซื้อกันร่ำร่ำให้รวยสุขๆมันๆให้ถือทุกงวดครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
จ้า ค่ะ มักกะจัดขัดกะพานนะคะ บัดนี้ก็จะสรุปนะคะนี่ก็คือ
ครับ
แนวทางของพอย่นนะคะ พอย่นไหมากิดแปดเก้านะคะตัวเพิ่นมักเลยนะคะ
มาหาผมจักเที่ยผมลืมเข้า
เฮาก็มาแยกแยะให้แปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะสี่เก้าเก้าสี่นี่พอก็ให้มานำแล้วก็สี่สี่นะคะลางเพิ่นให้ศูนย์เจ็ดตัวเดียวค่ะ พี่น้อง ค่ะ มักกะจัดขัดกะพานนะคะ เป็นแค่แนวทาง
ดีแล้วมาหาผมได้หนีดีแล้ว
ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่
เพราะว่า
16 มีนาคม 67 นะคะ ฝากในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
โชคดีให้ร่ำร่ำรวยๆผมรวยๆนำเนี่ยครับ
กดติดตามให้ อ่ากับทางช่องสงกรานต์ในเด้อค่ะ
ถึงจักสามสี่งวดเด้อครับ เด้อ
ขอให้มีกำลังใจเฮ็ด
ครับ
อ่าช่องต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่เขามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ